มาพี่น้องจ๋า มาซื้อของขวัญให้เกสันหน่อยพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากมาเบิ่ง ของขวัญ เพิ่นอยากได้ ตัวต่อพี่น้องเอ้ย
Du hast dich, Mama.
นี่ เป็นวันของเพิ่น
Eller dich.
หนูจะเอานี้เหรอลูก
Ja.
Are you sure? ไหน เอานี้ ไหนมามาดูดิ มันแปดขวบขึ้นนี่ลูก มันมีอะไรมั่ง อันนี้ เดี๋ยวฮะเดี๋ยวเรามาเอาเดี๋ยวเรามาเอาดูดูไปเรื่อยๆลูก Titta Titta all หืม Titta först ดูก่อนลูกดูไปเรื่อยๆลูก อ่ะเดินมา จะเอาอันไหน
Jag Minecraft.
เป็นวันของเจสัน เด้อพี่น้องจ้ะ
Eller jag Minecraft Lego.
ฮะ
Eller jag Minecraft Lego.
อ๋อ ของเล่นเด็กน้อยนี่แพงเด้อพี่น้องเอ้ยแต่เป็นวันของเขา วันที่เขาอยากได้เขาก็ต้องจัดให้เขาไปพี่น้องว่าแม่นสิมาซื้อ อ่า ทุกเดือนทุกเดือนพี่น้องเอ้ยวันสำคัญค่อยซื้อให้เนาะ อ่ะ โอ้ของ เด็กผู้หญิงนี่ เป็นการ์ตูนการ์ตูน คลิปนี้เป็นคลิปม่วนๆ หาของขวัญวันเกิดให้เกสันหน่อย ตามใจเพื่อนมือหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ่ะ อ่ะเอาเลยค่ะ จะเอาอันไหนเอาเลย
Det där.
เธอจะเอาอันนี้เหรอ
Ja.
เจ็ด อันนี้ไม่ดีกว่าเหรอลูก อย่างเงี้ย better
Okej.
มัน look like for man ถ้าเป็นสีอย่างเงี้ยแม่ไม่อยากให้เล่น เท่าไหร่
Okej då. Okej då.
เอานี้เนาะ
Ja.
เอาอันนี้ เดน
Det.
อ๋อ เดี๋ยวอันนี้ ไป
Nej, det står
ไปเดินดูไปเรื่อยๆลูก มาช้อปปิ้งกับเจสันหน่อยเด้อค่ะเด้อ หนูชอบไหม You gilla?
Ja. Ja.
You like it?
Ja.
Yes. คุณ ไป เออบ่อยากไปน้องเอ้ยร้านก็ได้ ของเล่นเด็กน้อยกับแพงให้แพงขัด
Kanske vara med?
อืมโอเค kan titta bara bara en
Okej.
mer คุณฉันสามารถเบิ่งได้อีกอันหนึ่งบ่ว่าซั่นเพิ่นถามมาอ๋อเอาได้โอเคได้ เธอเบิ่งอีกอันหนึ่งได้ก็เลยตอบกับเจ้าเพิ่นไปพี่น้องจ้ะเอาอันไหนเอาไหน Looking มาม่าสิ
Rainbow Friends. Rainbow Friends. No. Rainbow Friends.
<laughs> อันไหนอ๋ออันนี้อะไรลูก
Orange.
อ่าจะเอาอันไหนอีก
Mm.
บอกมาม่าได้นะ
Kanske. Kanske det där.
ไหนคะ แล้วเธอเล่นไหมคะ อยู่เล่นไหม
Mm.
อ่ะ
Kanske. Jo.
อ่ะเดินเดินดูไปเรื่อยๆลูก ถูกใจแล้วค่อยเอานะคะ
Um.
หืมเอาไหน โชว์มาม่าจิ โชว์หน่อย
Mm. Jag ska också pick här.
ไหน อ๋อ
Ska också pick här.
โอเค
Och vi har bara en.
ไหนดูสิ
But this is secret. This is secret.
อืมโอ้ยอ่ะอันนี้อะไรล่ะลูกนี่ มันเป็นอะไรมาม่านี่ไม่รู้อะไรเลย
Um, Roblox.
อ๋อคุณ
Som spel.
การ์ตูนนี่ยังหูจักเบิดพี่น้องเอ๋ยเด็กน้อย สมัยดีเฮาอายุหลายแล้วก็บ่รู้ทอเด็กน้อย อ่ะ อ่ะ เดินไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะเดินออกไปข้างนอก ไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกอีกเทื่อนึงค่ะไปซื้อแล้วก็ออกไปพี่น้องจ๋า นี่ ไปเลยค่ะ ซื้อแล้วก็ออกไปข้างนอก หาเดินเบิ่งหยังไปเรื่อยๆ ไปเลยค่ะอ่ะไปนี่ บรรยากาศพี่น้องจ๋า มื้อนี้แดดออกแต่อากาศหนาวเด้อค่ะเด้อ ไป เราไปนี่ลูกเจสัน เราไปซื้อ เรา เราไปตรงโน้นก่อนเนาะ ไป อ่านะ อ่ะวิโก เอาไปแล้วเด้อค่ะเด้อ จบคลิปสั้นๆม่วนๆ มาซื้อของขวัญให้เจสันหน่อย เอาบ๊ายบายแล้วลูกบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะม่วนๆมาทางนี้ก็ได้ลูกมาทางนี้เลย เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ